สบายดีพี่น้อง ขอลงหาเอาปลา เอาปลามือกินอยู่เฮือน เอาปลามือแกงปลาดุกมันเบิดแล้วบ่ฮู้เรือจักโตในบ่อ บ่เห็นฮอดปลาบ่อนพอเนาะ เอามือแกงใส่หมักบวบ ที่หาเก็บเอาหมักบวบมือนำพอบ่ค่อยมีหยังกินเด้บางคาบค่ะเวลาเฮาซื้อก็เทื่อหนึ่งสองเทื่อแบบนี้หั้นนะเอ้ยเวลาเฮาซื้อก็ ซื้อก็กินแล้วก็เบิดแล้วก็คาบใหม่ก็จักสิกินไปซังอีกไผสิซื้อได้ตลอดเนาะ แล้วก็ไผสิไปตลาดได้ตลอด ปลาดุกก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยจักเรือจักโตนี่ ปลาเค็งหันยังหลายอยู่ ตรงนี้ตัวนี้มันตายแม่มันว่า มิน มินแล้วติเบะ ปลามันจากเบิดบ่อเลยพี่น้อง ตัวใหญ่แห้งเลยนะสัมปลาก็เจ้าขายอยู่ตลาด เลยช่องตูเบิดเท่านี้บ่หรือเบิดเลยลอง ฮะ
ปุดปัดปุดปัดอยู่มัน
เออยังอยู่พันยังโบราณเลยบ่ค่อยถึกเนาะน้ำมันอันนั้นมันก็ตายเลย บ่มีคนบัวระบัดมันพี่น้อง ใส่กกไม้ผสมกับน้ำ
กูทอกใช้ทอกใช้เลย
อืม เขาเทใส่น้อยหนึ่งแล้วก็เอาน้ำผสมละลายแล้วก็ไปโฮดกกไม้ได้
ขวดหนึ่งชามสี่ก๊กกูใส่
ตัวนี้ตัวนี้บ่น้อย เออชื่อว่าบ่น้อยบ่ใหญ่ คำพูดมันลายฮะถึกจนเอาปิดกับบ่ไหวพุ่นแหล้วอันนี้อันนี้มันสิเบิดเลยเด้พี่น้อง เรืออยู่บ่กี่โต โตนี่โตบ่ใหญ่นี่โตใหญ่ใหญ่กว่านี้ เอามือแกงใส่หมักบวบ หมักบวบก็มีเดี๋ยวจะไปหาเลาะไปโอ้ตัวหน้าตัวใหญ่เนาะผู้ คำว่ามันเบิดคักๆก็ยังว่าเคาะออกพี่น้อง
อืม
เคาะออกแล้วก็ล่างบ่อไว้คำมีปลาลงใหม่ก็
เอ้า
เอาปลามาลงใหม่ก็พอดีแบบ อันน่ะนี่พอละสำนึกเลย ตัวน้อยสองตัวใหญ่สองเนี่ยผลก็ตกอีกแล้วอ่ะถือเอาอย่าจับมันเด้อมันสิปักมือเด้อไปย่างเอาเมื่อเที่ยงผู้ผู้ ผู้ผลก็มาเป็นช่วงเป็นช่วง เอาเมื่อเที่ยงเด้อจะไปหาเก็บบางบวบเด้อผลก็ตกแห้งเลยนี่ คำว่ามันเบิดจนบ่มีจักโตสิได้เคาะบ่อล่างบ่อนะ มันพันยังมีอยู่มันหัดบ่หลายมันก็เลยเอายาก หูยหมักบวบจนสิแก่เลยหน่วยนะครับ ฝนตกพี่น้องเอ้ย มาเป็นช่วงเป็นช่วง
อ่า
เออจนสิแก่แล้วมากนั่นนะแก่แล้วบ่ยังกินได้อยู่บ่ แห้งอหลีผลมื้อนี้นะ คนเข้ายารอดแบบบุดหวิดมื้อนี้นะ เกือบบ่ทันพี่น้องเอ้ยคนเข้าฮะ คนขึ้นมาบอกพอดีฝนตกแห้งมันถ้ากระยุดไปนี่ได้แล้วก็ตกมาใหม่เลย มาปิดเอาบวบมาใส่แกงปลาก่อน หมากน้อยๆลายอยู่แต่ว่าหมากใหญ่มีลายหมากเลยบ่ได้เอาเนาะเดี๋ยวสิไปเอาตัวหมากกกตัวอยู่แคมเทียงพอหมากบวบ คนก็ได้ ลี่ตามใบบางทีเขาบ่เห็นเขาก็เหยียบ
ปรุงรสชาติ
นี่ ไปเอาหัวสิไข่ก่อนพี่น้อง
มัน
เมื่อให้สะแพนจัดการแกง นี่ เดี๋ยวไปหักเอาหัวสิไข่ก่อน มากระบกมึงใหม่สิไปเก็บอีกทุกคนมื้อหน้าเก็บ แม่เพิ่นไปเก็บแน่พ่อมันเก็บแน่แล้วก็ค่อยเก็บกับมิวกี้สุดก่อนนะ มือใหม่มีเวลาว่างๆเดี๋ยวค่อยสิเอาเสียมไปเขี่ยเขี่ยเพราะว่าบางอันมันแบบ ยามนั้นฝนตกน้ำไหลแล้วขี้ดินมันอยากถมหน่อยหนึ่งนะ ผ่าพอยพอยมากใหญ่ๆเม็ดตึงๆไอ้มากระบอกกกนี่หน่วยใหญ่อีก ได้แม่เพิ่นใส่ขั่วผ่าขั่วอยู่กาบเพิ่นนี่ก็เอาไปดังไผนี่คักแท้ๆพี่น้องกาบเพิ่นนะ ลูกคักแฮงยังนี่ มื้อนี้สิเมื่อละมื้อใหม่พุ่นแหละจังสิไปหาเก็บมื้อใดว่างๆก่อนนะ ปกเปกปกเปกมาเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกอยู่นี่แหละใครแต่คนเข่าขึ้นมาแล้ว เหลือแต่ตัวยังบ่ได้มัดหั่นแหละเต็มทีบให้นาอยู่ เปียกเบิดละ ตกตลอดเลยมื้อนี้เนาะ เอาหัวสีไข่ก่อน ได้พี่น้องตัวผ่าแล้วบางแนวนี่บ่ให้คอยสะอ่อน เอ้ยสิมาหอกมาห่วงเก็บได้จักหน่วยบ่ ไปเก็บจักหน่วยนะเพิ่นห่วงพี่น้อง นี่
ไอ้ไอ้
นี่ นี่
อืมอืมอืม
เมื่อกี้เห็นดูดูได้เก็บหมากกระบกค่ะ เก็บได้ย้อนหลังจากเก็บกับข่อยเพิ่นก็ไปเก็บกับผู้ใหญ่บ่ได้พี่น้อง
แค่บอกบอกเจ้าก่อนเบิ้ง
เม็ดตึงๆบักใหญ่นี่ไผจะบ่สะอ่อนบักบกกกนี่กกอื่นนะหน่วยน้อยๆ แปะๆบ่ได้ตึงบ่ได้นี่ เบิ่งเพิ่นห่วงหมากกระบก
ข้างหึง
ค้างหึ่นๆใส่ห่วงหมากกระบก นี่พี่น้อง ว่าสิเมื่อ ฝนยังตกแวกแวกแวกอยู่ ข้าวเปียกวัดข้าวโต จากคนมืออื่น
ไอ้เครื่องตัดลึกหนู เครื่องมันตื่น
อืมมันแห้งบดแดดซ้ำเพราะแห้งมันตกใช่ เป็นตาเล็กๆอยู่แล้วอืมขอกินมากระบอกอืม ชิมให้พิสูจน์ หนังเผาเบอร์เกอร์มานาช่องมือ ต่อจากมือนั่นพี่น้อง หลังจากมืออากาศบ่มีเวลาเก็บมือนี้มาเก็บมากระบอกต่อ เพราะว่าพ่อไซเพิ่นก็มากบักที่เขาเก็บไปน่ะ ผ้ากินจนสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยมาหาเก็บอีกมื้อนี้ โอ้ยมันเบิดแล้วปองเป่ามันดึกทิม ปองเป่านมเออมันเบิดแต่มือนะพู ย่างไปเก็บมังบกผู้ปะเอาเสียมมากวาดมือนี่เอาเสียมมาเขี่ยว่าดินมันอยากทมสักหน่อย ยามแรงจังหน่อยละหมูก็เจ้ามากินเบิดหมูอัน หน้าแถวนี้ก็จะเลี้ยงหมูแล้วมันก็จะยามแรงก็จะปล่อยมันก็มาหามันมาหาย่ำปัวปัวเลยพ่อยพ่อยพี่น้อง พ่อยผ่าแล้วก็ มีแต่เป็นจุ่มจุ่มจุ่ม ไม่ได้แตกเข่งจากดิ เมื่อกี้มักขักเรื่องเก็บมากระบกมันได้ย้อนได้ เก็บได้ลายได้เพิ่น โหหมักสมอกกก็เรื่องอยู่ป้าตัวสุกบ่ละหมักสมอ ลายอะไรทุกคน เนี่ยหมากเรื่องอยู่ มันสิหล่นเลยกกนะคะมันหล่นแต่เฮิงแล้วกกนะ อ่ะกกนะหมากใหญ่แห้งกกนะเนื้อลายลายปะ ส่วนกกนี่นะหมากน้อย หมากน้อยๆกรอบๆกกนี่ คนละสไตล์ เออเออเออหมักสมอหล่นปะปะไปเก็บ พวกใหญ่ห้าคุณจิโร่ติ บ่ค่อยเห็นอะไรเนาะบ่ลายปานใดเนาะหมักบกเนาะ ดินถมมันเนาะ เมื่อยลองเอาเคียมเขี่ยก่อน เก็บเก็บนี่นี่นี่เขี่ยให้นี่ ยามันยามันของนี่มันปล่อยใส่ดอกยามันจะกินของมันกินของมันเอาไว้เอาใส่ไว้มันใส่กระยามันยามันกัน เก็บไปลูก นี่นี่นี่ไม่กวาด นี่นี่นี่ ให้ลูกเสือเอามาป่านะ นี่นี่เว้ย มิวกี้มาไว้ เอามากระต่ายนะเอามากระต่ายไปบ้านหัวใหญ่คุณจะนอนเอากระต่ายมาแม่ก่อนไว้ มิวกี้ โอ้ยมาได้เรื่องน้องนี่เนาะมาสองคนเลยนะมีรถมันนี่นะ มาผู้เดียวใครแน่มาสองคนเลยเทียมกันแล้วพี่น้องเอ้ย มาเก็บผู้เดียวไม่ได้นอนเก็บของได้ไหม มาเถอะกระต่ายนะ ไปตากแดดนะเอ้ย เก็บเอาไว้แม่กองมาถ่ายนี่มาไว้ นี่เอ้ย นี่ลูกนี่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  พี่พี่ลูกพี่พี่พี่บอกว่าพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่กองเก็บใส่กระต่ายไว้นี่แม่กองไว้ นี่นี่นี่ เก็บใส่เบิดเออ ให้ความลูกอีกแล้วนี่นี่ลูกนี่นี่นี่ เออเออเก็บเอาใส่กระต่ายเบิดเออ นี่นี่นี่นาก็ต้องหวนจมที่ดิน อืมอืมต้องหวนจมที่ดิน เห็นมุกอย่างเห็นมุก เห็นเห็น มาคอยนี่แล้ว หนูก็ลูก โอ้หนูมาเห็นอีหล่า หนาว เย็น
เย็น หนาว
มันเริ่มมาจากนี้แหละพี่น้องมันมีแต่โตอยู่ในดิน โตมันอันนี้เขาต้องเอาเสียมเขี่ยมึง
ตัวน้อย
เออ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 เอามากระตามาลูกมา
ได้
ตูบข้องวัว
แล้ว
เออได้แล้ว จบดิน อ่ะลูกอ่ะอ่ะ ไม่อยากมีแล้วเนาะลูก นี่เดี๋ยวแม่ค่ะ ตัดดินออกแล้ว เออเย็นเนาะตลาดเนาะเป็นหอดสั่นดินออก เออเออ นี่จมขี้ดินอยู่มากระบอก มาเด้อแม่มันแดดหานาง มากระบอกสิความ จักไปยังอีกแหละมันแดดแดดไปน้ำพุใหญ่อีกแหละ โอ้มาก็มาน้ำเบิดซอง บักเบอร์เกอร์ขวัดจิหล่อบักดอกแดกตัวนี้นะ มีชื่อดอกแดกมีชื่อซีหมอกตัวนั้นชื่อเบอร์เกอร์มาบ้านตัวนะแต่ว่าแล่นมาหน้าน้ำมือนี่ มาทั้งหมดมีเจ็ดโตพวกพี่น้องเลย
อันนี้ผู้ภัย
พวกมิวกี้สบายดีจ้าป้าลุง หนุบมืองามๆไปไว้ บายดีจ้าป้าลุง
เฮ้ยจ้าตาดู
มิกกี้มายังมื้อนี่ มายังบอกป้าลุงนะแม่ มาเก็บมากระบกบ่ อีล่ามาเก็บมากระบกบ่ลูก ตั้งไว้ลูกมันนักบ่ไพ่ก็อย่าลูกมันบ่ค่อยลายพี่น้อง เด้ลูกมากนะเด้เด้เก็บเอาค่ะ เด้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 นี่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  เออนั่นแหละเออ มันบ่ค่อยลายมันอยากเบิดเลยเออมันอยากเบิดเลยพี่น้องเขาบ่อยากเบิดเห็นกองเมื่อกี้เก็บดีดีได้ย้อนแท้ๆได้บักสีหมอกเบิ่งเบิ่ง อีล่าตั้งไว้ก็ได้ลูกกระตามันหนักฮะ ชาวพลอยกับผู้ไปน้ำผู้ใหญ่เฉยบ่เบอร์เกอร์ขวัดกินจิหล่อได้นะ อ้าวว่าสีหมอกกับมาซูนนั่นนี่
กลับมาคืนยัง
อือพอดีไปเก็บเอาอันบ่อนงัวคายอยู่บ่อนนอนงัวพร้อม มันกระบกฮะ เพราะว่าอันโตมันหล่นลงมามันก็มันคายค่านี่แล้วก็โตมันเอาไปคายใส่บนคอก บน ตารางมันนอนแน่ได้พี่น้อง ที่งัวทมมันไว้
นะ
บักสีหมอกอย่าไปเอ้ยมาเลียมืออยู่นี่บักกระบกเขาก็ได้น้อยหนึ่งจิหล่อ ผู้หนึ่งห้ามักบกผู้หนึ่งห้าจีหล่อบ่ชู บ่ได้มืดฟ้ามืดฝนผู้
บกแล้ว
บ่อนอื่นฝนตกเดี๋ยวพี่น้องแถวเซนูฝนตกตอนนี้นะ ใครแต่ว่าซุ้มข่อยเก็บเข่าวแล้วเรียบร้อยแล้ว บ่ซั่นละพาวแล่นพวมแดดฝนนี่มื้อนี้อากาศเอาอ้าวแดดแบบแดดฝนแดด คือฝนจะตก คำแดดเขาเอิ้นว่าแดดฝนนี่คือแดดเจ็บแดดแหมฝนจะตกเด้พี่น้อง
มาถือ
ตั้งไว้ลูกตั้งไว้เดี๋ยวแม่ถือเองเนาะอีหล่าตั้งไว้เอออีหล่าไปเบิ่งอีหล่อก็ไปรถอืม เดี๋ยวแม่ถือเองเด้อ ไปเอานะแม่ลูกหมังบกมันโผใหญ่เหรอวะ เมื่อกี้เพิ่นก็สลัดเด้อเพิ่นสั่นขี้ดินมันคูออกสิเลยพี่น้อง มันอยากมีมันอยากเบิดแล้วนี่ มันจมขี้ดินอยู่ มีอยู่ดอกแต่เรือแต่มันจมขี้ดินอยู่ ผ่ากินจนสิเบิดแหละ ขัวแซ่บแซ่บหมากมันผัดใหญ่ตึง เก็บบางบกไปบกมาเห็นขี้ดินพวกใหญ่คุณจิหล่อ นั่งลิ้นขี้ดินแล้ววันนี้อยู่ห่มกกบก โอ้ลมยีลีเย็นลีห่มกกไม้ ไปได้ลูกไปลูกไปไป ไปเด้อเขาสิเมื่อปะแล้วไปเด้อ ไปเก็บบางบกอยู่บนตู้งัวต่อปะ บนงัวเอื้องไปลูกปะดึงขึ้นชงให้อีหละดึงขึ้น เออเล่นเมื่อก่อนเลิศเออเดี๋ยวแม่เก็บเองดอกแม่ก็สิเมื่อแล้วแหละเดี๋ยวแม่ก็สิไปเก็บอยู่ตูบตูบพูดเลยพี่น้อง บนงัวเทิกนอนพูดเลย ส่วนตัวในคอกค่ะมันก็มีตัวเอื้องคือกันงัวแหงลายโตแต่ว่า มันขี่มันลายมันบ่เห็นตัวในคอกนะเนาะ งัวแหงลายโตแหงลายอันโตอยู่คอกค่ะหมักบกแต่ว่ามันมันเฮงเลยเด้มันเอื้องตั้งแต่ยามมันก็บกซุกพู แล้วก็มันขี่ทมเหยียบสระมันก็บ่เห็น สิไปกวาดเก็บอยู่บนตูบบนงัวเทิกนอนหั่นล่ะ เด้มันดินแบบมันอยากจมดินแบบนี้พี่น้องแต่มันบ่ได้เน่าได้ นี่นี่แบบว่ามัน อันเด้พี่น้องมันเป็นแนวนี้เลยนี่ จะจมดินไปครึ่งหนึ่งบางหน่วยก็แนมบ่เห็นเลย ผาดังตึมตั้มตึมตั้มกี้นี่ทั้งผูทั้งมันมืดๆนะ ฝนตกยามนี้ยังมีฝนอยู่แถมยังผาดังตึมตึมอีก มันหัวกินนี่หลายครับ เออ แม่เก็บบักบกเมื่อกี้ก็เอิ้นอยู่ ไม่ ไก่มันสะ จริงมันลายแห้งแต่ว่ามัน ขี้งัวมันเลยบ่เห็น ไก่สะไปแคมๆเบิดเลย พอเลยพี่น้องเอ้ย บนขี้ง่วงคือข่อยเว้านะมันมันลายอยู่แต่มันบ่ค่อยเห็น อืม พอ เมื่อเที่ยงก่อนวันนี้โอเคเด้อพี่น้องขอขอบคุณเบอร์สุขทุกคน พบพรคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้สำหรับกันเด้อพี่น้องไปแล้วสบายดีพี่น้องเอ้ย